สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับ คลิปนี้อยากตอบคำถามของ FC ที่ถามมาในเรื่องของมะขามใบแคระครับ มะขามใบแคระนะบางท่านถามมา พันธุ์แท้หรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดู นะครับ มะขามใบแคระเนี่ยนะครับ ผมเห็นในขณะนี้ก็มีใบเล็กเนี่ยมะขามหนูเนี่ยมีใบชนิดเดียวนี่แหละที่เรียกมะขามหนู ที่เรียกมะขามใบแคระ นะครับ เอาประมาณว่าเราสร้างงานแล้วเราก็ เอาไปเสียบ นะมันสร้างได้อย่างไรเอาไปเสียบกับมะขามเปรี้ยว แต่ถ้าท่านจะเอาไป ทาบกิ่งเสียบยอดแล้วก็บิด นะทำเป็นเหมือนบอนไซอื่นได้ไหมได้ครับนะก็เรียนตรงๆอย่างนี้กันแล้วกัน ที่ผมนำมา สร้างนะครับ ปลูกให้ทุกท่านได้สร้างงานในกลุ่มนี้ก็เนื่องจากเห็นว่าเป็นมะขาม และมันมีใบลักษณะละเอียดนะไม่บางโครงสร้างตาถี่ แม้จะตาสลับเวลาสร้างโครงสร้างไม้ที่เป็นในลักษณะของไม้ทรงต้นเอี้ยว นะมันจะสามารถกำหนดกิ่งได้ดีนะเป็นพันธุ์แท้นะครับได้มาจากอาจารย์ประดิษฐ์พวงมาลี อาจารย์ประดิษฐ์นะครับไม้ประดับอยู่ที่เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ประการที่สองบางท่านบอกว่านำไปปลูกแล้วมันแกลน มันแคระมันแกรน ทำอย่างไรนะครับของผมทำไมไม่ขึ้นเขาว่าอย่างนั้น นะแกนลงแกนลงสุดท้ายบางท่านตาย นะท่านถ้าท่านซื้อไปนะถ้ามันตายนะ ท่านบอกผมมาเดี๋ยวผมจะส่งให้ใหม่ นะครับเราสร้างงานไปด้วยกัน อย่างของผมต้นนี้ก็ใบร่วงรดน้ำไม่ถึง นะแม้จะรดน้ำถึงมันก็ยังร่วงอยู่บางครั้ง แช่น้ำร่วงเพราะว่ามันจะมีเชื้อรานะราน้ำค้างที่เป็นขาวๆ มันมีสองอย่างเราพ่นยาสอง เรา พ่นยาไม่ทันไม่มียาเราก็ต้องปล่อยให้มันร่วงเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นใหม่ เหตุผลที่มันชะงักแกลนอย่างนี้ นะเนื่องจากรดน้ำไม่ถึงประการที่หนึ่งประการที่สอง นะเป็นหน้าหนาวรดยังไงมันก็แตกยอดยาก ยกเว้นไม้บางต้นนะที่ผมจับแช่น้ำไว้มันจะแตกยอดใหม่ได้นะครับต้นไม้เขาระวังตัวเองครับมันเป็นระยะการพักตัวของต้นไม้คือหน้าหนาว หน้าร้อนหน้าแล้งนะหน้าร้อน พอย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะครับก็คือเดือน5เดือน6ฝนตกมาเนี่ยมันจะผลิมาเองนะครับเพราะฉะนั้นเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกัน เมื่อท่านไปถึงปุ๊บให้ท่านปลูกในกระถางให้มันเจริญเติบโตดีก่อน ท่านจึงนำไปปลูกลงดินในหน้าฝน นะหายางรถยนต์ตีคอก หรือจะใช้ไม้ตีคอกก็แล้วกันเอาปุ๋ยหมักใบไม้ หมักลงไปนะครับให้มันเป็นร่วนซุยมันจะสามารถที่ทำให้มะขามมันเจริญเติบโตได้ดีนะท่านจึงค่อยมาสร้างงานบอนไซ อย่าเพิ่งเอาไปบิดดัดนะครับพอได้ไปนะมันจะตาย นะของมันแพงเพราะฉะนั้น นะก็เรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันเอาอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าไม้ชนิดนี้ปลูกแล้วงามได้จริงเดี๋ยวผมจะพาไปดูกับพื้นที่ แคบๆนะฮะในกรุงเทพมหานครนี่บ้านจัดสรรเนี่ย ผมยังสามารถปลูกได้นะฮะทาบกิ่งได้หลายกิ่งทีเดียวหลายร้อยกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูและอธิบายไปพร้อมกันเลยนะฮะต้องการที่ให้ท่านนำไปต่อยอด ไปทาบกิ่งเสียบกิ่งสร้างงานบอนไซ เอาไปขายได้ด้วยนะครับถ้าใครทำทันเอาไปขายแบ่งปันกันไปยังพอมี ความต้องการอยู่สูงทีเดียวนะครับสำหรับไม้ชนิดนี้นะครับนะเป็นวิธีการปลูกมาดูวิธีการปลูกของผม นะครับนี่แตกยอดอยู่นะ แตกยอดใหม่ นะครับผมปลูกลงกระมัง เพาะเลี้ยงกระมังที่เป็นกระถางกระมังแล้วก็แช่น้ำไม่ใช่แช่น้ำครับ รองจานน้ำ เอาจานรองน้ำไว้เนี่ยรดไว้ยังแห้งเลยครับ นะครับผมจะมีถาดรองน้ำแทบจะทุกต้นเห็นไหมสังเกตนะครับ ถ้าไม่มีจานรองก็จะเป็นกระมังใบใหญ่นะนี่เป็น มะขามใบแคระนะครับทั้งหมดเลย เลี้ยงในกระมังก็ได้เลี้ยงในกระถางก็ได้นะครับ ท่านที่ไปเลี้ยงแล้วมันแกลนนั้นน่ะก็ต้องหาสาเหตุคือ ผสมดินมะพร้าวสับใบกัมปู ให้ร่วนนะครับหลังจากนั้นปลูกลงในกระถางภาชนะแบบนี้ เนี่ยกระมังบางๆเนี่ยยังได้เลยเนี่ยผมทาบกิ่งไว้เยอะแยะเลย นะครับแบบนี้แล้วก็รดน้ำหาถาดก็ได้หาถาดจานรองนะครับหาถาดจานรองไว้ นะครับอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยแตกยอดเท่ารดน้ำสม่ำเสมอ นะต้นใหญ่โน่นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ป่าแรกนะ เดี๋ยวจะใช้สถานที่ประมาณ 4-5 ตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่ท่านดูเลยนะครับ อันนี้เป็นกระมังขนาดใหญ่นี่ นะครับได้จากคุณมดกระมังใบนี้ คุณมดก็แบ่งปันมาเรื่อยแหละนะครับ เนี่ยผมก็ซ้อนใช้กระมังใบเล็กปลูกแล้วก็ซ้อนในใบใหญ่ นะจำลองเหมือนดิน ลงดินเนี่ยเหมือนกันนะครับนี่กระมังโทษทีกระถางใบใหญ่ ลงในกระมังเลย แล้วก็ทาบกิ่งอย่างเงี้ยครับเนี่ยติดแล้วเนี่ย ต้นใหญ่เนี่ยนะครับ กิ่งใหญ่ คุณโชลิตอยู่ที่พิจิตรนะครับ ถ้าไม้ไม่ฟื้นนะครับ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะส่งให้ใหม่ถ้ามันตาย นะครับ กิ่งหลายตังค์นะครับ กิ่งละ1,000 กว่าบาท 2,000 อย่างนี้นะครับ กิ่งใหญ่ๆส่งไปก็ มีบ้างที่ตายนะครับ ต้อง ท่านที่ไม่รอดก็ทักกลับมาใหม่ครับ อย่างเงี้ยกิ่งใหญ่อย่างนี้ไม่เหมาะในการขนส่ง พอส่งไป มันกระเทือนน่ะ เนี่ยต้นนี้นะครับ เนี่ยพอผมไม่ได้แช่น้ำนะท่านดูนะ ผมยกออกผมแช่มาเป็น7 เดือน 6 เดือน 7 เดือนแล้วเนี่ย รากส่วนล่างมันจะเน่าแต่ส่วนบนมันก็อยู่ได้อยู่ มันก็เจริญเติบโตนะครับ ทีนี้ผมลองเอาออกดูเนี่ยใบเริ่มร่วงแล้ว เนี่ยมะขามมันเร็ว นะตอบสนองเร็วมากเลยนะครับนะนี่ อันนี้เนี่ยแช่น้ำแต่น้ำขาดเห็นไหมเนี่ย ใบร่วงหมดครับหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกป่าหนึ่งครับ ที่ผมเรียกป่าเพราะว่ามันรกจริงๆบ้านผมเนี่ยท่านดูนะ มันได้แรงบันดาลใจคือโอ้โหพื้นที่แคบๆอย่างเงี้ยยังปลูกได้ปลูกไม้ได้หลากชนิดเห็นไหมครับ เนี่ยผมวางตามรายทางเดินไม่มีที่เดินเลย สร้างแรงบันดาลใจให้กับ เยาวชนคนรุ่นใหม่นักสร้างสรรค์ที่ไม่มีพื้นที่มีอยู่บ้านจัดสรรถ้าท่านรักต้นไม้ ท่านปลูกเลยครับเนี่ย ระวังงูเท่านั้นแหละ กบเขียดร้องระวังงู นะยุงก็จะเยอะกว่าที่มันโล่งๆนะ อันนี้เป็นกลุ่มไม้ที่ผมลงเป็นวัตถุดิบทั้งหมดเลย ไม่มีไม้สร้างนะฮะในส่วนกลุ่มนี้นี่เป็น ส่วนที่สองที่ผมลงนี่เป็นมะขาม ใบแคระที่ลงดินนะครับเป็นกิ่งทาบทั้งหมดเลยสูงประมาณ2 เมตรแล้วก็มีเห็นไหมครับเนี่ยผมลงได้ประมาณ 3-4 เดือนเอง หนักครับทาบกิ่งใหญ่อย่างเงี้ยไม่ขนส่งนะได้อยู่นะครับอันนี้เป็นป่าเดิม ผมลงใหม่คือจุดนี้ ที่ผมให้ดูเนี่ยผมจะบอกท่านว่า มันปลูกได้มันโต นะครับเนี่ยกลุ่มนี้เหมือนกันเนี่ยทั้งหมดเลยครับเนี่ยมีอยู่หลายต้นอยู่ นะผมก็ทาบลงมานะ ลำดับต่อไปผมแนะนำท่านให้ทาบกิ่ง เนี่ยยกต้นมันลงมาเลยเนี่ยยกต้นมันลงมามันจะได้เตี้ยลงอันนี้มันสูง เนี่ยมันสูงแล้วก็ทำงานลำบากนะครับเวลาเราจะขยายพันธุ์เอาไปเสียบยอดต่อยอด ทาบกิ่งอะไรก็แล้วแต่ นะครับนะ ผมยืนยันเลยว่าถ้าท่านเลี้ยงแล้วมันไม่โตนะมันต้องมีเหตุผล นะครับ นะมันต้องมีสาเหตุแน่นอนท่านจะต้องค้นหาให้เจอ นะครับใครอยู่ใกล้มาดูงานได้ครับ ผมจะแนะนำหมด นะครับบอกหมดเลยครับ นะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ เนี่ยผมจะตัดให้ดูเลยว่าเนี่ยมันทำได้จริง นะครับ นี่อีกกลุ่มหนึ่ง เนี่ยผมทาบกิ่งไว้เนี่ยทาบกิ่งคู่นะครับ ดูนะครับ นะไม่ตายหรอกครับเอาไปนะบอกเลยตายยากอยู่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมปลูกลงนะครับลงดินเนี่ยแหละไอ้รอยแผลมันยังไม่หายเลยยังไม่เชื่อมเลยเนี่ย นะเปิดแฟลชก่อนดีกว่าจะได้เห็นชัดนะครับ นี่เลยผมทาบกิ่งไว้ นะ เห็นไหมครับนี่ บางท่านทวงมาผมก็ลืม ทาบกิ่งในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสผมจะทาบให้ดู นี่กิ่งทาบทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผ่านไปเดี๋ยวมันรอยเชื่อมติดกันหมด นะครับนี่เลยนะนี่ต้นใหญ่ครับเดี๋ยวผมทาบกิ่งแล้วยกลงนะครับนะ รอดแน่นอนท่านที่ได้ไปนะต้นเล็กก็โตช้าหน่อยถ้าต้นใหญ่นะฮะก็โตเร็วแต่การขนส่งมันก็จะลำบากนิดนึง นะครับนี่ฝั่งโน้นนะครับ ผมปลูกริมรั้วทั้งนั้นเลย นะครับ ผมก็เปิดแฟลชให้ทุกท่านได้ดูได้ชม อย่างต้นนี้เหมือนกันเนี่ยผมก็ทาบไว้ นะครับทำเป็นพุ่มครับต้นนี้ พุ่มนี้ก็จะเป็นสูงหน่อยนี่ครับ สูงนี่เป็น2 เมตร3 เมตรเลยนะครับ นะ เพราะนั้นปลูกได้แน่นอนครับท่านที่ปลูกแล้วมันไม่ติดนะมันต้องหาสาเหตุท่านก็ สอบถามผมมาแล้วกันนะฮะผมก็จะบอกวิธีการปลูกอย่างละเอียดชัดเจนเลยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ตอบคำถามว่า เอาไม้ไปแล้วไม่โตสักที นะซื้อไปต้น50 เซน60 เซนตอนนี้เหลืออยู่30 เซน มันเตี้ยลงเรื่อยมันหดลงเรื่อยหมายความว่าไง นะครับท่านก็ถามมานะครับผมก็เลยจะต้องตอบว่าท่านต้องหาสาเหตุดินแน่นไปไหม รดน้ำถึงไหม นะครับนี่ต้นกลุ่มนี้เหมือนกันเนี่ย ผมก็ทำไว้ เนี่ยทาบกิ่งไว้เอ็นแล้วเนี่ยไม่มีไม้ปักนะครับ เนี่ยมันทำได้ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ เรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ย กิ่งอย่างเงี้ยนะทาบมาสวยทาบแล้วเอาไปบิดเนี่ย ทำบอนไซ สวยๆนะครับนะก็ พาชมสวนก็มืดเลยนะฮะ จริงๆก็ยังไม่มืดเท่าไหร่หรอก นะครับแต่เปิดแฟลชเปิดไฟเลย นะครับในเรื่องราวของมะขามเป็นขามเป็นไม้ที่น่าสร้าง เพราะว่าเขาสามารถที่บิดดัดโค้งงอนะ ถ้าเป็นไม้ชนิดอื่นมันจะบิดไม่ได้อย่างนี้นะครับ แต่มะขามมันบิดได้อันนี้เป็นมะขามใบแคระนะครับท่านดูนะ อันนี้ผมบิดมะขามใบแคระนะครับ ใช้โดยการวิธีการเสียบ นะอันนี้ผมเสียบใช้มะขามเปรี้ยวมาเสียบยอดใบแคระ พอมันเชื่อมติดดีกันแล้วก็เข้าลวดบิด แล้วก็เลี้ยงให้โต นะครับมันก็จะกลายเป็น บิดลีลา มะขามใบแคระ นี่คือวิธีการสร้างนะสำหรับท่านที่ ได้กิ่งไปแล้วท่านไปเสียบไม่ติดนะกับมะขามเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูต้นตอ เนี่ยอย่างนี้ครับ แต่ถ้าท่านบิดอย่างนี้ได้มันก็ได้โอเคเลยแต่มันส่วนใหญ่มันจะแข็งท่านจะต้องตัดทด พอขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมเราเสียบให้ต่ำนะเราตัดปังตรงนี้แล้วก็รอตรงนี้ให้โตแล้วก็บิดครับ ไม่ใช่เราบิดตรงนี้นะ ถ้าเราบิดตรงนี้นะมันแข็งมันไม่ไปหรอกมันไม่สวย เราเสียบให้ต่ำ ต่ำให้ชิดโคนเลยแล้วก็ตัดปังแล้วให้ยอดแคะเล็กๆนี่มันโตบิดออกไปนะครับนะครับนะอันนี้ผมก็ตัดปังนี่ก็บิดเลย นะครับมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับนะก็ให้ทุกท่านได้ลองไปสร้างงานดู นะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ เข็มหน้าไต้หวันผม ที่ผมบิดไว้แล้วก็พอบิดนะผ่านไป1 ปี นะพอผ่านไป1 ปีมันบิดมันเอี้ยวแล้วนี่ผมก็จะมาตอน นี่ครับ บิดอย่างนี้นะครับ นะพอบิดมาให้พลิ้วแล้วแต่เป็นโครงสร้างขนาดเล็กนะไม่ใช่โครงสร้างจิ๋ว เป็นโครงสร้างขนาดเล็กขึ้นไปหาใหญ่นะหาฟอร์มประมาณ 40-50 เซนนะ เพราะนั้นก็บิดโค้งให้กว้างหน่อยรัศมีโค้งให้กว้างเสร็จแล้วผมก็ตอนครับ นะผมก็ตอนครับพอตอนเสร็จแล้ว ก็ตัดปังแบบนี้ครับ นะสำหรับน้องๆมือใหม่นะ หัดปังเนี่ยเพราะมันรากออกแล้วเนี่ย นี่ พอตัดอย่างเงี้ยปั๊บนะท่านก็จะได้ไม้ไปสร้างงานบอนไซได้ นะครับ ท่านก็เลือกเอาท่านจะปังตรงไหนจะชำยังไง นะครับ ก็ว่ากันนะครับนะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ตอบคำถามในเรื่องของ มะขามใบแคระมะขามใบหนูนำมาสร้างสรรค์งานบอนไซปลูกยังไงให้รอดก่อนอย่าเพิ่งสร้างใจเย็นๆ ท่านได้ต้นพันธุ์ แล้วท่านค่อยนำไปปลูกลงดิน ปลูกในกระถางให้โตก่อนถึงหน้าฝนปลูกลงดินให้มันแตกยอดออกมาเยอะๆเป็นพุ่มแล้วก็ไปตัดยอดแล้วไปเสียบ หรือจะไปทาบก็แล้วแต่หลังจากนั้นค่อยมานำมาปิดมาสร้างมาสรรใจเย็นๆครับบอนไซยังอยู่อีกหลายพันปีแน่นอนนะครับยังมีคนเลี้ยงคนเล่นมีแต่จะขยายออกไปกว้างขวางออกไปมากขึ้นมากขึ้น ท่านใจเย็นๆสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับแต่สำหรับสวก็แนะนำให้ซื้อตอไม้ <laughs> มาเสียบกันแล้วกันแบบผมเนี่ยนะครับนะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับทุกท่านครับสร้างงานไปด้วยกันครับ